เอาอีกแล้วอะไรกันนะ
อย่างนี้เขาบอกไม่ไม่เคยเห็นนะ
ใครใครบอกไม่เคยเห็น
ผมไม่เคยเห็นในในหนังสือในอะไรไม่ไม่มี
เป็นสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะของหลวงปู่โต๊ะครับคืออย่างนี้เนื้อไม่ใช่พิมพ์ผิดนะฮะให้ดูเลยครับผมก็ไม่เคยเห็นนะอันนี้อันนี้พูดตรงนะพิมพ์พิมพ์อย่างเงี้ยมันจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับ
มันดู มันเออมันดูแปลกๆ ใช่
เนื้อไม่ได้พิมพ์ไม่ได้นะ
คุณเอ็มดูองค์นี้ให้ผมอีกทีมันมีกลิ่นด้วยแหละ
โอ้โหนะผมถามนะคำหนึ่งนะอย่าโกรธกันนะ
อ่า
ปิดตาจัมโบ้สองเนี่ยจริงๆเป็นพระที่มีอายุอานามเนี่ยสี่สิบกว่าปีนะปิดตาจัมโบ้สองนะครับนี่พระอายุอานามเนี่ยประมาณสี่สิบกว่าปีนะครับนี่หน้าหลังเป็นอย่างนี้นะองค์นี้นะบอกว่ามันมีกลิ่นด้วยผมถามนะคำหนึ่งเนาะพระแท้เนี่ยอายุสี่สิบปีเนี่ยปั๊มมาเนี่ยกลิ่นหายไหม คือถ้ามีกลิ่นเนี่ย
อ่า
มันเหมือนการเพิ่ง
ใช่
พอปั๊มเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีพวกคราบเกสรดอกไม้พวกเนี่ยมันก็จะกลิ่นก็จะฟุ้งอ่ะผมส่องให้น้าเขาหน่อยนะฮะเมื่อกี้เขาบอกหลายทีแล้วไม่ส่องเลยเหรอรายละเอียดพระเนี่ยเขามีความใกล้เคียงนะครับเรื่องของความคมของนิ้ว
<laughs>
นิ้วมือนิ้วเท้า พวกเส้นกำไลพวกนี้มันก็จะเล็กลงเรื่อยๆเห็นไหมฮะเส้นจีวรพวกนี้เห็นไหมฮะรายละเอียดที่ไม่ได้คือหนึ่งเนื้อมันแข็งแล้วก็พระยังมีความบวมกว่าปกติคนที่เล่นพระก็แนะนำว่าทุกวันนี้อย่าหยุดที่จะเรียนรู้เลยเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดเรียนรู้ปุ๊บเนี่ยของเก๊เขาพัฒนาเรื่อยๆเนอะทำให้บางทีเราตามไม่ทันนะครับ